สวัสดีครับนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับผมอีกนะครับเช่นเคย นะครับ อุปกรณ์ ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power นะครับหรือว่าเครื่องปรุง นะครับอะไรต่างๆนานา นะครับ วันนี้ครับผมเป็นสินค้านะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสินค้าของประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2566 นะครับวันนี้เป็นเกี่ยวกับ power amp ล้วนๆเลยนะครับ นะครับผมก่อนอื่นนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับผมฝากพี่น้องนะครับผมเข้าไปกดติดตามหน่อยเด้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับที่ทุกท่านกำลังรับชม นะครับอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ช่องทางเพจ นะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ ยังนะครับผมค้นหาเพจยังไม่เจอเนาะ นะครับสามารถรับชม คลิปวิดีโอผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็ นะครับผมปักลิงก์เพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแทบทุกๆคลิปเลยนะครับสามารถกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปในเพจเลือกชมสินค้าได้เลย นะครับสินค้ามือสองนะครับราคาถูกนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับฝากพี่น้องไว้ด้วยแล้วกันเด้อนะครับมานะครับผมวันนี้เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับมีทั้งรุ่นใหญ่นะครับรุ่นกลางนะครับผมมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา นะครับได้ รับชมกันนะครับวันนี้นะครับถูกอกถูกใจค่อยสั่งซื้อนะครับไม่ถูกอกถูกใจนะครับผมลองดูก่อนได้นะครับโอเคนะครับมาถึงสินค้าตัวแรกนะครับ นะครับตัวนี้นะครับผมเป็น Power Amp จากค่าย Pro Eurotech นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่น นะครับผมเป็นรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับเป็น Pro Eurotech รุ่น Pro 2500 นะครับเป็น Power Amp ไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับขับเสียงกลางแหลมนะครับ15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ channel ละ2ดอกนะครับพอนะครับ15 นิ้ว 12 นิ้ว channel ละ2ดอกพอนะครับสภาพโดยรวมนะครับก็ประมาณ 90% ได้นะครับสำหรับแท่นนี้นะครับถือว่ายังสวยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเสียงดีนะครับผมเป็น Power Amp ไซส์เล็กที่เสียงดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งนะครับผม ที่มาพร้อมกับรุ่นนี้ นะครับนั่นก็คือนะครับเขาเรียกว่า cross นะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะมี cross ในตัว นะครับซึ่ง cross ตัวนี้เราสามารถใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับมันจะมี สวิตช์นะครับบอกอยู่ นะครับถ้าใช้เราก็ on นะครับถ้าไม่ใช้เราก็ off ไว้ นะครับนี่แค่นี้นะครับสามารถขับเบสหูหนึ่งได้ขับกลางแหลมหูหนึ่งได้นะครับแต่ต้องอยู่ในนะครับกำลังวัตต์ที่พอเหมาะพอเจาะ นะครับถ้าดอก power ถ้าดอกลำโพงที่วัตต์เยอะเกินไปนะครับก็ ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็น15นิ้ว12นิ้วได้เลยนะครับช่องละ2ดอกนะครับเล่นได้เด้อนะครับโอเคนะครับด้านหลังนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของภาคสัญญาณ input นะครับก็มีทั้ง XLR นะครับแล้วก็ jack phone นะครับสายสัญญาณลำโพงมีทั้งแบบ Speakon แล้วก็แบบดำแดงนะครับปลั๊กไฟแบบแยกนะครับสะดวกสบายต่อการเก็บเนาะนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ 3,300 บาทนะครับผมราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับขยับมาที่ แบรนด์ของ AJ นะครับนี่คือ Power Amp AJ นะครับรุ่น Microtech 3000 VZ นะครับ เห็นไหมเนาะ <laughs> อาจจะชัดบ้างเบลอบ้างต้องขออภัยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับต้องขออภัยพี่น้องสมาชิกด้วยแล้วกันเนาะนะครับนี่เป็น Power Amp นะครับผม AJ รุ่น 3000 VZ นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนนิยมแล้วก็ใช้กันเยอะนะครับเป็น Power Amp Class H นะครับตัวนี้2โอห์มถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณ 1,500 วัตต์นะครับตัวนี้สามารถขับ18นิ้ว นะครับได้ถึง ช่องละ2ดอกนะครับคงปั๊มคงหล่อเล่นได้เลยนะครับตัวนี้สภาพ90อัพนะครับเดิมๆเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็สัญแจ็คสัญญาณ input นะครับสัญญาณ input ก็ มีเฉพาะเป็นแบบ XLR อย่างเดียวนะครับ jack phone ไม่มี นะครับแล้วก็ในภาคของสายสัญญาณลำโพงก็จะมีดำแดงด้วยมี Speakon ด้วยนะครับตัวนี้ก็สภาพยังสวย นะครับสภาพยังสวยเหมือนกันนะครับ class H แรงๆ18 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับเล่นได้เลยนะครับ อ่ะนะครับมาดูในตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตระกูลประดิษฐ์เจริญซาว นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นไฟเฉียงนะครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่ นะครับตัวนี้เป็น Royal S700 ไฟเฉียงนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่รวบรวมนะครับที่ผลิตนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะเด่นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับมีทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่เลยนะครับตัวละ 30,000 40,000 50,000 ก็มี นะครับสำหรับค่ายนี้นะครับตัวนี้นะครับผมแนะนำขับที่15นิ้วข้างละ2ถึง3ดอก12นิ้วข้างละ2ถึง3ดอก นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ18นิ้วนะครับวัตต์ไม่เยอะ นะครับย้ำว่าวัตต์ไม่เยอะนะครับเล่นในพื้นที่ไม่กว้างนักนะครับเล่นในบ้าน18นิ้วโครงปั๊มนะครับผมข้างละ2ดอกเล่นได้ นะครับข้างละ2ดอกเล่นได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นดอกวัตต์เยอะที่พี่น้องนะครับเป็นดอกโครงปั๊มนะครับวัตต์ประมาณสัก600 700ถึง800วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับข้างละ2ดอกเล่นได้ นะครับตัวนี้นะครับสภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับก็มีเก็บสีบ้างนะครับเป็นบางจุดเนาะนะครับ ในส่วนของภาคสัญญาณ input นะครับก็จะมีเบอร์บ้างต้องขออภัยเด้อ นะครับภาคสัญญาณ input นะครับตัวนี้จะมีเฉพาะ jack phone อย่างเดียวนะครับผม XLR ไม่มีนะครับแต่ในส่วนของภาคสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้มี speakon ด้วยนะครับมีดำแดงด้วยนะครับก็สภาพประมาณ 80% ได้นะครับสำหรับแท่นนี้นะครับในส่วนของราคานะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะนะครับลืมแจ้งราคาของAJ 3000 VZ นะครับ AJ 3000 VZ นะครับราคานะครับจัดส่งแบบโอนนะครับอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสภาพสวยๆคุ้มๆเลยนะครับ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับมาดูในส่วนของราคาของ Royal S 700 นะครับ Royal S 700 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ 5,900 บาทเท่านั้นนะครับสุดคุ้มเลยนะครับได้ Power Amp บริษัทไปใช้งานนะครับมาทีนี้ขยับมาอีกรุ่นใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp จากค่าย M-Tech นะครับเป็น Power Amp ประกอบงานเนียนๆนะครับอีกหนึ่งค่าย นะครับตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยละกันนะครับฝาหลังผมเก็บสีให้อย่างสวยนะครับ นี่เลย นะครับเก็บสีให้อย่างสวยเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในนะครับนี่คือในส่วนของด้านในนะครับแน่นๆเลยนะครับคาปาหมื่นนะครับทั้งหมดนะครับ4ลูกนะครับมีบอร์ด balance นะครับมีการเก็บงานอย่างละเอียดนะครับผม การเก็บงานนะครับสวยๆอะไหล่เกรดดีนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้สามารถขับ18นิ้วได้ channel ละ2ดอก นะครับส่วนกำลังวัตต์4โอห์ม8โอห์มยังไงไม่เข้าใจต้องขออภัยไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยละกัน นะครับนี่นะครับมาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ switch mode ให้นะครับ mono stereo นะครับใช้งานได้เลย นะครับแล้วก็ภาคสัญญาณ input นะครับมี jack phone มี XLR นะครับสายสัญญาณลำโพงมี speakon มีดำแดงให้นะครับสวยมากครับแท่นนี้นะครับแท่นนี้ นะครับผม สามารถขับ18นิ้ว นะครับโครงปั๊ม นะครับผมที่โครงปั๊มโครงหล่อที่วัตต์ไม่เกิน 1,000 วัตต์นะครับผมได้ channel ละ2ดอกนะครับเล่นได้เลยนะครับส่วนราคานะครับอยู่ที่ 7,900 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 7,900 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับวันนี้นะครับสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับส่วนการทดสอบเรื่องเสียงนะครับผมถ้าพี่น้องสมาชิกท่านใด นะครับที่รับสินค้านะครับสั่งจองสินค้า นะครับเราก็จะทำการทดสอบแล้วก็ส่งคลิปการใช้งานนะครับให้พี่น้องเราได้รับชมก่อนจัดส่งทุกครั้ง นะครับผมนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับผมถูกอกถูกใจตัวไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเด้อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับสามารถ add ได้เลยนะครับหรือว่าโทรสายตรงได้เลยเบอร์เดียวกันนะครับ 063-056-4876 นะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ โทรสายตรงก็ได้นะครับ สินค้าวันนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สินค้าก็จะประมาณนี้นะครับ แต่รับรองว่าสวยๆ ทุกตัวแน่นอนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมุมขวามือนะครับ แล้วก็ใครที่มีความประสงค์ที่อยากจะขายเครื่องเสียงมือสอง ยกชุดแยกชิ้นนะครับผม แจ้งเรามาได้เลยนะครับ ไม่ไกลยินดีไปรับซื้อถึงที่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ